สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับช่อง Doodi In England ค่ะ อากาศดีมื้อนี้ก็เลยอยากเข้ามาเก็บแบลคเบอร์รี่ค่ะ พี่น้องคะเต็มอยู่ดกไปหมดเลย เป็นผลไม้ที่ชาวอิงแลนด์บ่สนใจมีนำข้างคะทางก็เต็มนะคะนำถนนหมู่นี่นะเต็มไปหมดเลยค่ะ มาเก็บผลไม้ที่ว่าบ่ค่อยมีไผสนใจจะกินค่ะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ ว่าจะเอาไปไว้ทำแยมกินถนอมอาหาร เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดต้องฟ้าวเก็บก่อนที่มันจะหล่นทิ่มเสียดายเนาะ อันนี้จะเป็นอยู่ในสวนของตัวเอง อยู่ในบ้านค่ะ จะปลูกนำรั้วเลื่อยไปตามรั้วมีแต่ลูกดำๆพู้นน่ะเต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้องคะเห็นบ่คะน่ะเต็มเลย เสียดายถ้ามันร่วงแล้ว อยากเอาไปปลูกบ้านเราเนาะ คือจะดี แต่ว่าเขาก็มักอากาศร้อนอยู่นะ เดี๋ยวจะลองถ้าไปไทยเราเดี๋ยวจะลองเอาเม็ดลองไปปลูกเบิ่ง จะตากเม็ดไว้ แล้วจะเอากลับไปนำค่ะพี่น้องคะ น่าจะได้อยู่นะ คิดว่า เอาไปปลูกอยู่นำสวนนำไร่นำนาก็ดีเนาะ เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย มีแต่ลูกดำๆ ลองมาซิมเบิ่งว่ามันสิหวานบ่ หวานนะคะ ฝนตกใส่หมดมื้อเมื่อวาน เป็นอาทิตย์หวงแต่สิเซามื้อนี้ แซ่บพี่น้องคะ อืม สุดยอด หวานหวาน หวานอีหลี มาแซ่บๆนำกัน เต็มไปหมดเลยค่ะ อืม มากินสดๆอยู่ต้น แซ่บ บ่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยมันแซ่บ ไปใส่โยเกิร์ตก็ได้นะคะ แซ่บเลยคือกัน แซ่บอีหลีพี่น้องคะ เป็นผลไม้ที่ว่าชาวอังกฤษบ่ค่อยสนใจกิน นำข้างทางเต็มไปหมดเลย ดำหล่นถิ่ม หน้านี่ล่ะค่ะ หน้าซัมเมอร์จะเกิด มาทุกปี หน้า winter ก็คือหน้าหนาว จะตายไปใบแห้งลง แต่ว่าพอสปริงมาเขาก็เกิดใบเกิดหยังเป็นดอกมาแล้วก็ช่วงเนี้ยค่ะ เดือนเนี้ยสุกเต็มที่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องคะ หวานนะเนี่ย หวานหวาน อืม เต็มเต็มต้นเลย ฟ้าวเก็บ บางเทื่อนก คันมันหวานจั่งซี้นกกินค่ะ นก นกมันสิมากิน จิกกิน จิกกินเนาะ แต่ว่าเราก็อาหารคนเนาะ เราก็อยากกินก่อนนกค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ดำไปหมดเลย แซ่บ ส่วนลูกก็เขียวๆนะ บางคนถ้ามักกินส้มนะคะ ก็จะเก็บไปตำกินก็ได้ หรือว่าจิ้มพริกเกลือ ฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บก่อนมันจะร่วง ลูกดำๆทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ย หวานเนี่ยจั่งซี้หวาน อืม หวานอีหลีค่ะ อืม อืม แซ่บ อยากให้พี่น้องมากินนำนี่ หลายอีหลีค่ะ เสียงรถดังค่ะ อยู่ข้างถนน รั้วจะติดถนนใหญ่ อุ้ย อันนี้มันบัง ใบบัง หล่นหล่นหล่นถิ่มเสียดายเนาะ ดูพี่น้องคะ งามบ่ สีเขางามเนาะ ออกเหลื่อมๆไหมค่ะ มันวาว แบล็คเบอร์รี่ ส่วนใหญ่ถ้ามันเกิดหลายๆจั่งซี้จะมักไปเฮ็ดแยมค่ะ พี่น้องคะ เฮ็ดแยมแล้วก็ไปเฮ็ดเป็นท็อปปิ้งเค้กน่ะค่ะ แล้วก็ไปทาขนมปังก็ได้ ไปตกแต่งเค้กได้ หรือว่าเอาจะทาขนมปังก็ได้เป็นแยม แล้วก็เฮ็ดชีสเค้กก็ได้ หลายอย่างหลายแบบ เนี่ยค่ะ ลูกดำสิบ่ส้ม แซ่บค่ะ หวาน
Come on, fishes.
อ้ายคำหลายมา นี่ โอ้ ให้อาหารปลา เออ มันก็จะกระโดดกินบ่นี่น้องปลาแหม โอ้ย น้องปลากระโดด กระโดด This is a big one.
It'll come up in a minute.
Yeah. พาชมปลาค่ะพี่น้องคะ อ้ายคำหลายย่างมาพอดี เอาอาหารให้ปลา ดอกบัวกำลังขึ้น อันนี้เป็นบัวไทยเฮานะคะ สีม่วง บัวหลวง สีเขาเขากำลังบานเลย พอได้แยงค่ะ มีสวนน้อยๆอยู่ในบ้าน Are you got fig? โอ้ ฟิกมะเดื่อค่ะ มะเดื่อ ฟิก ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วค่ะ พี่น้องคะ ลูกใหญ่ใหญ่คุณน่ะ เบ้อเร่อเลย อ้ายคำหลายแล้วเอาได้เพราะว่ามันมันสูง That big one there. Yeah, big one. Yeah. On top your head as well.
I know.
ต้นมันสูง อ้ายคำหลายเราสูงเราก็เลยจองลงมาได้ค่ะ พี่น้องคะ เนี่ยค่ะ ได้หลายเติบอยู่นะมื้อนี้นะ ได้ทั้งแบล็คเบอร์รี่แล้วก็กูสเบอร์รี่ เออบ่แม่นกูสเบอร์รี่ ฟิก เต็มไปหมดเลยค่ะ คุณน่ะดกบ่น้องคะ อ้ายคำหลายขึ้นกำแพงแบวแล้ว Can you get it? ดกค่ะมื้อปีนี้ ฟิกดก มะเดื่อ มะเดื่อชาวยุโรป ชาวอังกฤษ อันนี้ดิบๆยังบ่สุก ยังบ่พอได้เด็ด ออกไปนอกรั้วดึงเข้ามา ดึงเข้ามา เดี๋ยวมันจะหล่นถิ่มค่ะเสียดาย โอเคอะ
Yeah.
ปีนขึ้นถึงกำแพง ได้แล้วสองหน่วยนี่ เนี่ยค่ะมะเดื่อ มะเดื่ออิงแลนด์ ฟิกค่ะ อันนี้ยังดิบอยู่เหิมๆ อันนี้สุกแล้วจะออกนิ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ หวานแซ่บ มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ต่อค่ะ แบล็คเบอร์รี่ต่อ ยังหลายอยู่ ยังเก็บบ่ฮอดครึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง ส่องกะส่อง ส่องกะส่อง ยังหลายอยู่พู้นน่ะ เต็มอยู่ ดำดำ ส่องนะ เดี๋ยวจะหล่นถิ่มซื่อๆเสียดาย แต่ก็มีความอันตรายอยู่นะคะ แบล็คเบอร์รี่เขามีหนามค่ะ ต้องระวัง หนามเขาจะขูดเขียน ต้องระวังเลยค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ เจ็บขนาดเลยนะคะ หนาม หนามน้อยๆ ต้องระวัง เขาจะเลื่อยขึ้นไป หนามแบบนี้ถ้าขูดแล้วเจ็บ ในความแซ่บก็ต้องมีในความอันตรายคือกัน ทุกๆอย่างเจ็บคือกันหมดเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันแซ่บมันก็ต้องแฝงไปด้วยความอันตราย เนี่ยล่ะค่ะ มือหนึ่งเก็บ มือหนึ่งอั่นจับตะกร้าใส่ คักบ่ครับพี่น้องอยากได้แรง เนี่ยค่ะเอาไว้ทำแยมเนาะ ได้หลายเติบอยู่ แซ่บ มาค่ะมา ได้แล้วค่ะ กินให้พี่น้องเบิ่งก่อนอื่น กินหมากอันนี้ก็เนาะ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ มันส้ม เปรี้ยวหวาน อันนี้จะหวานเจี๊ยบ กินหมากส้มก่อนเนาะครับพี่น้อง เตรียมพริกเกลือมานำ มันบ่เปรี้ยวหลายนะ ก็เลยบ่เฮ็ดน้ำจิ้ม เฮ็ดเป็นพริกเกลือก็พอ ล้างแล้วค่ะ หวาน นึกว่ามันสิส้ม มันก็หวานเนี่ย อยากจิ้ม อยากจิ้มพริกเกลือ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง ลูกดำๆ ว่าจะเอาเก็บไปไว้เฮ็ดแยม ไว้จะเฮ็ดเค้กค่ะ เฮ็ดน้ำซอส ไว้จะเฮ็ดเค้กท็อปปิ้ง แซ่บ เอาไปปลูกบ้านเฮาคือสิดีเนาะ มาค่ะ ได้ ได้โอกาสนั่งกินในสวน ดอกไม้ในสวนกำลังงาม ข้างหลังจะเป็นดอกไฮ ไฮโดร ไฮเดรนเยีย ดอกสีชมพูไฮเดรนเยียเขาเรียก ข้างหลังจะเป็นดอกดาวเรือง ดอกใหญ่คือหยังเนี่ยค่ะ งามงาม มันผสมดอกแต่ว่าหั้งอยากจิ้ม แซ่บ หากินหน่วยใหญ่ๆกัน หน่วยน้อยๆไว้เฮ็ดแยม น้ำเขาหลายอยู่นะคะ จุยซี่อยู่ อืม หากินลูกใหญ่ๆ แซ่บค่ะ เดี๋ยว ส่ำนี้ก่อนเนาะ เรามาบัก มะเดื่อเบิ่งบัดเนี่ย หาลูกนิ่มๆ ลูกนี่น่าจะพอกินได้แล้ว มันนิ่มนะคะนี่ สีดำๆจั่งซี้แซ่บ นิ่ม เดี๋ยวสิผ่าครึ่งให้เบิ่ง หวานเจี๊ยบเลยค่ะ เนื้อเขาจะออกสีม่วงๆ เนี่ยค่ะ ฉ่ำๆ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคะ กินเปลือกนำก็ได้ แต่ว่าอันนี้จะบ่ค่อยมักกินเปลือก อืม แซ่บ แซ่บนำกันค่ะพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลย เป็นของหวานได้ มีประโยชน์ ฟิก ต้านมะเร็งได้ ระบบขับถ่ายดี ผิวพรรณดี วิตามินซีสูง เนี่ยค่ะ สีเขางามบ่คะ แต่แซ่บบ่หวานหวาน อืม ตอนแรกว่าจะเอาช้อนมาตักกินมันบ่ได้อรรถรสมันบ่แซ่บเท่ากัดกิน กัดกินแซ่บกว่าพี่น้องคะ แซ่บๆนำกัน เอาอีกหน่วยหนึ่งเนาะหาหน่วยนิ่มๆลงมาบัดนี้ หน่วย แก่ๆเหิมจั่งซี้ยังบ่แม่นแก่ดอกค่ะเหิมออกเขียวออกดำนิดนึงนี่มื้ออื่นนี่กำลังพอกิน เดี๋ยวหาหาหน่วยนิ่มๆก่อน อยากให้พี่น้องเบิ่งอีกหน่วยหนึ่ง อืมหน่วยนี้ดำ มีด มีดบ่ได้เอามาก็เอาช้อนนี่ล่ะตักบ่บ่เอาช้อนดอก ฉีกเอาจั่งซี้ดีกว่าเดี๋ยวมีวิธีให้พี่น้องเบิ่งอีกแบบหนึ่งค่ะบ่เราบ่มีอุปกรณ์เนาะค่ะเนาะ เราบ่มีอุปกรณ์เราก็ฉีกเอาจั่งซี้เลยค่ะเนี่ยลอกเปลือกออกง่ายบ่คะ ลอกง่ายบ่ คันบ่มักกินเปลือกนะ คันมักกินเปลือกก็กินเลยแต่ว่าต้องล้างให้สะอาดนะ เนี่ยค่ะ เฮ็ดง่ายบ่คะปานปอกเปลือกกล้วยเนาะพี่น้องคะ ปอกเปลือกกล้วยเบิ่งดู banana <laughs> look like banana บ่แม่นดอก อืม แซ่บ วิธีนี้ก็ง่าย การปอก อืม แซ่บอีหลีค่ะ พอแล้วคลิปนี้ ไว้พ้อ พี่น้องมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชมฝาก Subscribe ให้ช่อง Doodi In England ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นำก็ดีค่ะ ฝากกดติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกๆพี่น้องเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้ามารับชมด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไปพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย